เป็นงานพีทแขนยาวรุ่นนี้ 850 บาท พีทนะพีทรุ่นนี้พีทอันนี้ด้านข้างด้านหลังก็มีนะคะแล้วก็แต่งเป็นเหมือนแบบ เนี่ยเขียวเหลืองคุณพี่จ๋าจะออกคูณลายเขาเป็นสีน้ำเงินค่ะคุณพี่ขาแล้วรุ่นนี้ผ้าดีด้วยนะนี่เลยจ้ะเป็นแขนยาวทรงประมาณนี้สีชมพูกะปิใส่ออกมาสวยนะชมพูเป็นฟ้าสดๆเลยเหมือนส้มอิฐนะซ้ำไข่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้เนื้อผ้าแบบนี้นะคะนี่เลย นี่สีชมพูกะปินะคะเป็นแขนจ้ำค่ะนี่รุ่นนี้เนื้อผ้าเนื้อพีชสวยนะพีชข้างด้านหลังก็มีลาย มี3สี สีนี้จะเป็นสีฟ้านะคะจะเป็นสีมิ้นท์ค่ะสีทหารเนาะแต่ว่าเป็นแบบไล่สีแบบนี้นี่เลยค่ะ
สวยๆเลยนะคะ
กระดุมนะคะกระดุมหาหน้าเนาะแต่งด้วยดอกทิวลิปสีม่วงด้านหน้า ด้านข้างด้านหลังนะรุ่นนี้มีตัวเดียวนี่สีม่วงใครชอบสีสันปลดกระดุมใส่เป็นเสื้อคลุมได้ชายจำนะคะแต่ว่ามันยืดอยู่ชายจำมันยืดอยู่
2 1
ใครชอบรุ่นนี้นะ A32 เนาะนี่เลยใส่ออกมาจะเป็นแบบนี้ เป็นงานแขนยาวนะคะ เป็นฟ้าเป็นสีเทาดำค่ะอันนี้จะเป็นเหลืองเทารุ่นนี้ใส่ออกมาจะเป็นประมาณนี้ เป็นงานประมาณนี้ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนี่เลย สีชมพูตัวเส้นของเขาก็เป็นสีขาวใครชอบสีสดๆเอาเหลืองก็ได้นะเหลืองจะเป็นเส้นของเขาเส้นลายเส้นจะเป็นสีน้ำตาลเป็นงานแบบนี้นะผ้ายืดนะคะ free size นะคะสะโพกก็ยืดนะนี่เลยเนื้อผ้ายืดนะคะนี่ใส่แบบที่เป็นงานแขนประมาณข้อศอกแบบนี้ได้ อ่ะประมาณนี้นะเป็นพีทอัตลางงานค่ะนี่เลยใครชอบงานปีกค้างคาวค่ะใส่แบบนี้ ตัวสีพื้นตรงนี้เป็นสีออกครีมๆเนาะแล้วแต่งเป็นลายกราฟิกสลับแบบเนี้ยด้านหน้าด้านข้างด้านหลังน้องน้ำดูที่
มีเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไส้กรอกทอด
ไส้กรอก เงินค่ะลายเส้นเป็นสีขาวแขนกระบอกแบบนี้ม่วงนะคะสีม่วงค่ะและสีนี้นะคะเป็นสี6ถึง44รหัส A47 แต่งเป็นดอกนี่ค่ะดอกโตๆแบบนี้นี่เลยคุณพี่จ๋าแขนเสื้อก็แต่งดอกนะด้านหลังก็
มีสีชมพูค่ะ A569 จะมีสีดำค่ะ A569 จะมีสีฟ้าค่ะ เป็นฟ้าอ่อนนะ A569 จะมีสีขาวค่ะพี่ๆจ๋า แล้วก็ A569 จะ
น้ำตาลยาวทุกตัวเลยนี่เลยใครอยากได้ตัวยาวเอาสีน้ำตาล ใส่สบายไม่ร้อน
ใส่สบายค่ะ
นี่ด้านหน้าด้านข้างสามเหลือง
A463 ชมพู 63 สีส้มค่ะ 63 สีเขียวค่ะ
แดงเลือดหมูนะคะลายกิ่งไม้ลงมาแบบนี้นะคะสีขาวนี่ด้านข้างด้านหลัง มี3สีแล้วจ้า แขนมันจะมีความเป็นแบบอย่างเงี้ยแต่งริ้วเวลาหันข้างเนี่ยมันจะสวยตรงเวลาเราหันข้างแขนมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ800 บาทจ้ะรุ่นนี้สีน้ำตาล50บวกใส่ได้สีชมพูค่ะสีชมพูนะสีฟ้าค่ะ สีเขียว8สีดำ58สีเหลืองมี2ตัวเป็นสีพาสเทลเลยเป็นเหลืองแบบเหลืองอ่อนๆ1ตัวและสีฟ้า1ตัวมี3ตัวนะจ๊ะใครชอบรุ่นนี้พี่ๆจ๋า
สวยมาก